โอ้โหเอาโอ้ยบักนอ น่าจะโดนขาล่มเนี่ยคือเมื่อกี้ใจหนึ่งก็อยากจะเอาใจหนึ่งก็อยากจะหนีแต่ก็ไม่อยากหนีคืออยากจะเอาให้มันรู้ไปแล้วรู้รอดไปเมื่อกี้จะระแวงอะไรขนาดนั้นจะเอาจริงจังไง โอ้ยไอวอไอวอกูไปไหนเนี่ย อุ้ยใครมาไม่รู้ แล้วตัวอื่นมาแล้วกูก็จะโดนตัวอื่นฆ่าตายที่ไม่ใช่ตัวที่เราไล่ล่าในสามสองเลือดเหลือเก้า <laughs> เฮ้ยมันมียาร้อยฟรีนี่หว่าโอเค อยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวนี้เราจัดการเอง โอเค แรมเมอร์ทำอะไรแรมเมอร์ว่าไอ้นั่นมันต้องมาแน่เลยวะ ไอ้นั่นมันต้องมาแน่เลยวะรอดได้ไงวะเนี่ย โอเคไปถึงเวลาไปพัก เฮ้ย มีคนอีกแล้ว โอเคพี่ชายยืนสักขาแข็งเชียวโอเคไปต่อเอาวะไปสองคิวสักสิบคิวได้แล้วนอกกระต่ายดำนี่ส่งเข้าประกวด มีคนไหมในอู่เรือมีคนอุ้ยมีคน กูจำจำมึงได้กูจำมึงได้ กูจำมึงได้ กูจำมึงได้เพื่อนจำได้ไหมเพื่อนจำเราได้ไหมเพื่อนรังแกเราตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะนายอ่ะ โอ้ยพอใจละขายนี่ได้ <laughs> เฮ้ยฟาร์มชิวเลยนะนายโอเค ไปแล้วกระโดดมามั่วๆอยู่ดีๆก็ได้แก้แค้น ไปกินเลยนู้นแล้วกัน ไปตู้ม่วงแบบต้องปืนนี้ เอ ดับเบิลยู นี่อันนี้แหละปืนชาร์จของเรานะครับโอเคได้ปืนชาร์จแล้วไปไล่ล่าเราเดินไปชิวๆเลย เฮ้ยมีคนขับรถอยู่นอกหมอกต้องเป็นของเรามันต้องเป็นของเรา โอ้โหเกินระยะเกินระยะเฮ้ยนั่นไงนั่นไง แม่งไม่ได้ไม่ได้เอาเรื่องแปลว่าคนนี้ไม่ใช่คนขับรถคนนี้คือคนที่นั่งอยู่เฉยใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรกูจะโดนลูกหลง อะไรกูจะโดนแบบ แม่งยิงไม่โดน อะไรอะไรเอาไปอีกหนึ่งธงให้ธงก่อนเลยตายช่างมันได้คามก็พอไปเออเอาสุดนะเราอ่ะเอาสุดนะเราอ่ะดูชุดข้าด้วยนี่ข้านั่งชิงช้าให้ดูนี่ตอนนี้ ข้าจะตายเปล่าวะ อู้ ไปต่อแรกๆยิงไม่โดนแต่ว่าอันนี้โดนนะคะลุยเครื่องดีดก็ไม่มียาก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยข้างหลังจะมีคนเปล่าวะเหรียญเราก็มีแต่เราไม่ได้เปิดครั้งเลย เฮ้ยมีคน มีคนว่ะใช่ไหมคนใช่คนไหมวะ จบเลยว่ะจบไหม ปั๊บ จบไหม แม่งเฮ้ยเห็นมันก่อนแท้ๆ กลายเป็นเสียเปรียบมันซะได้ โอ้โห มันแม่นซะเหลือเกิน ดอกนี้ ไม่ตายเลย เอ ดับเบิลยู อ่ะ ฮะ
Dominating.
โอเคตายสักทีขอบคุณมาก โอเคพิษมันแรงซะเหลือเกินมันเข้าไปยันหลอดเลือดว้าวมาเชิงแบบยิงว่าวนัดแรกนัดสองนัดต่อมาคมไปลุยต่อนะครับผมลุยต่อเลยลุยต่อเลย กระต่ายต้องกินเห็ด ไปต่อเลยหาคนโอ้ยโอ้ยวงเจ็บวงเจ็บวงเจ็บ วงเจ็บโอเค รอได้มาครับแค่ชุดก็ตึงละตอนนี้ที่โล่งต้องรีบหาคนขวามีคนมีไอ้วออยู่ไปตามเลยกระต่ายดมกินกระต่ายดำดมกินไปตามไอ้วอรอยิงเลยแอบมองห่างๆก่อนเอามีคนเปิดตาละโอ้โหดูมันเอาทำไมมันมันวาร์ปได้แล้วก็มีคนตรงนี้โอเค เอามันอยู่ไหนวะ เรามองมันไม่อ๋อนี่ไงเจอละ ยืนทำไมพี่ยืนทำอะไร เค ทู เจ เค ทู เจ อะไรไม่รู้น่าจะ เค เจ จีนแดง ไปคือตอนแรกก็วิ่งดีๆแหละแต่ว่าแม่งยืนทำอะไรไม่รู้แล้วคนเหมือนจะยืนชะงักไปหนึ่งทีไปตอนนี้มาต่อแล้วคน ตอนนี้ไอ้วอเราเต็มสิบนะฮะข้างหน้ามีคนหนึ่งคน กำลังมีประเด็นเราจะไปเผือกได้หรือเปล่าจริงเป็นตัวเผือกอยู่ถ้าเราไปเผือกได้เราก็จะได้อีกหนึ่งคิว เป็นคิวที่โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นัดเดียวนัดเดียว เลือดเหลือห้ายังชอบเลือดกูเหลือห้าทุกคน เลือดกูเหลือห้าทุกคนคิดดูดิ เอ้า โอ้โหน้องแมวโอ้โห นายตึงนะแต่เราตึงกว่า <laughs> ปะมาต่อน้องแมวเอาจัดเลยน้องแมวคือแบบรู้ว่าเราเลือดน้อยแล้วจะเอาเราให้ได้ ใครอยู่ตรงนั้นพี่หลบทำไมตรงนั้นพี่ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเคพี่นายน้อยแตกอีกหนึ่งพี่นายน้อย มีไหมไหมมีอีกไหมครับมีไหมครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีมีอีกมีอีกมีอีกเฮ้ยตรงนั้นมีคนว่ะแล้วตรงนี้มี เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย สวยแล้วว่ะสวยแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะแม่งเอ้ย สวยแล้วว่ะสวยแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะ เอ้าโดนลัด โอ้ กูก็ยังแพ้เนาะ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือที่หนึ่งค่า วันนี้ ดวงชะตาเจ้าจะซวยไปไหนเนี่ยแม่งเมื่อกี้คือแบบเกลียดกับการที่ไอ้วอลมันลอยมากเลยวะเมื่อกี้คือเมื่อกี้มันผิดคาดตรงอะไรตรงที่ไอ้วอลลอยอ่ะคือเราจะปิดไอ้วอลกั้นแล้วแบบว่าแล้วรีบพันยาแล้วก็รีบซานติโนไปอ่ะแต่เรามาเสียเวลาให้กับการปิดไอ้วอลอีกอ่ะแล้วแม่งซานติโนเราก็ไปไกลกว่าเดิมอ่ะเออมันติดที่ไอ้วอลลอยตรงเมื่อกี้เว้ยที่ตั้งไอ้วอลเมื่อกี้คือจะขังตัวเองเพื่อตั้งตั้งหลักไงแต่ประเด็นคือแม่งไอ้วอลลอยแล้วมันเสียเวลาแล้วพอเสียเวลาซานติโนก็แม่งไปไกลเรื่อยๆแล้วกูก็อยู่นอกวงแล้วก็ไม่ยิงไอ้นั่นไอ้นั่นก็มาลัดแทนที่จะได้เก้าคิวสิบคิวจบตายวงแต่ตายอย่างสมศักดิ์ศรีนะ ศักดิ์ศรีหนี